ปังมาป้อนพี่ช้าง
ถ้าออกมาไปทางนี้ได้บ่มื้อนี้
ได้
เนาะมันจังอลังนะอยู่เดี๋ยวเราสิไปที่สถานที่ที่สิไปปล่อยนะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศวัดเพิ่นร่มรื่นดีเนาะนี่นะครับพี่น้องนี่ครับบันไดพญานาคพี่น้องโอ้โฮขนลุกนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปซอกตรงนี้นะครับ ไปซื้ออาหารป่าก่อนนะครับ แล้วก็จะไปปล่อยปลาพร้อม <laughs>
ดูโควิด
อ้าวเฮ้ยเหมือนแมวอยู่บ้านเลยสีเดียวกันเลย
หน้าก็คือโควิด
คือขี้เซาแท้
ดูเขาอ้วนสิ
มันสม มันกินแล้วมันก็นอนบ่มีเวียก
<laughs>
นี่นี่นี่ใส่ตะกร้าไว้
ครับสี่อันครับ
อืม น่ารัก
อืมสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับแบทสิพาพี่น้องนะครับมาเฮ็ดบุญนำกันเนาะพี่น้องก็คือนะครับมื้อนี้แบทสิมาปล่อยปลาเนาะพี่น้องปล่อยปลานะครับเพราะผมเห็นในอ่าช่องของอาจารย์โอเล่นะครับที่เพิ่นบอกว่าการปล่อยปลาหน้าเขียงนะครับมันเป็นการทำบุญการเป็นการทำบุญไถ่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่เนาะพี่น้องเพราะว่าคำว่าปลาหน้าเขียงนะครับก็คือเขาสิตายภายในมื้อนี้นะพี่น้องเพราะว่าหนึ่งถ้ามีคนมาซื้อคือก็ต้องมีการฆ่าเนี่ยนะพี่น้องแต่เรานะครับไปช่วยชีวิตเขามานะครับอ่าข้อดีของการปล่อยปลาหน้าเขียงเป็นหยังจั่งซี้นะพี่น้องก็คือเท่าเท่าที่ผมอ่านมานะครับมันก็เป็นการแบบว่าบางทีเรามีเจ้ากรรมนายเวรนะครับหรือว่าเราเฮ็ดอิหยังบ่ดีไว้เนาะพี่น้องตั้งแต่ชาติก่อนหรือว่าชาตินี้จั่งซี้นะครับมันก็สิสามารถแบบว่าลดนะครับจากหนักเป็นเบาได้จั่งซี้นะซึ่งนะครับพี่น้องความหมายของการปล่อยปลานะครับเพิ่นก็จะมีความหมายพร้อมเดะอย่างแบบว่าเราปล่อยปลานิลจั่งซี้นะครับปลานิลเพิ่นก็สิพ้องคำว่าเพชรนิลจินดานะครับหมายถึงว่าเราก็สิมีบารมีเรื่องเงินเรื่องหยังจั่งซี้นะพี่น้องก็คือสิมีเงินทอ่าเงินทองนะครับไหลมาเทมานะครับอย่างการปล่อยปลาไหลจั่งซี้ก็เออก็ขอให้กิจการทุกอย่างนะครับราบรื่นจั่งซี้นะพี่น้องปลาไหลนะครับผมส่วนอ่าผู้ใดมีความโศกเศร้าจั่งซี้ก็เพิ่นก็สิพากันนิยมปล่อยหอยขมนะพี่น้องเป็นการแบบว่าเออปล่อยแบบว่าความขื่นขมออกไปเนาะพี่น้องแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกบนะครับผู้ใดมีเจ้ากรรมนายเวรนะครับสามารถปล่อยกบนะครับอาจสิเฮ็ดให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับเพิ่นอ่าลดความอันนั้นลงได้เนาะพี่น้องเนาะอืมอันใดลูกหลานเฮ็ดไว้บ่ดีเนาะในชาติก่อนหรือชาตินี้นะครับ
ดีตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีขออโหสิกรรมให้กันเด้อ
จะเป็นการ ลดกรรมลดเวร ต่อกันเนาะ เทล้นไปเลย
ไม่เป็นไรอยากให้ปล่อย
นี่นะครับบรรยากาศนะครับพี่น้องวัดป่ากิตติยานุสรณ์นะครับ
ม่วนแท้ คิดฮอดพรรษาแท้วะ
โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้ก็อ่าเสร็จสิ้นภารกิจนะครับก็คือการมาปล่อยปลาเนาะครับปล่อยปลาหน้าเขียงแล้วก็การให้อาหารปลาเนาะพี่น้องนี่นะครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮ็ดบุญเนาะนะครับผู้ใดรับชมคลิปอยู่นะครับแบทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับใกล้จะวัดห้าพัน sub แล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ